ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ก็เสนอเรื่องราวที่ดีนะครับสักเรื่องหนึ่งโลกานุศาสนีของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พิมพ์ธรรมทโร ชื่อเรื่องว่าโลกานุศาสนีหรือว่า โลกโลกาก็คือโลกนะครับ อนุสาสนีนุสาสนีหรืออนุสาสนีก็คือการสอนนั่นเองสารสอนโลกนั่นแหละครับ เอาละครับก็จะได้ไม่เสียเวลาโลกานุสาสนี ในครั้งสมัยอาณาจักรไทยนั่นเจ้า ไทยก็มีหกนครอิสระ ตั้งอยู่ตรงภาคใต้ของมณฑล หุนหนำของจีน ปกครองรวมกันโดยสามัคคีธรรม ส่วนเขตแดนของอาณาจักรไทยนั่นเจ้า ก็มีกำหนดดังนี้ทางทิศเหนือจดแคว้นหุนหนำของจีนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจดประเทศทิเบต ทางทิศตะวันตกจดประเทศ กับพม่า ทางทิศตะวันออกจดแคว้นกวางไสของจีนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อยู่เพียงเขตมณฑลยูนานของจีน ส่วนชื่อของหกนครอิสระนั้นก็คือเมืองสุย เมืองเอี้ยแซ่เมืองล้านกุงเมืองทุ่งช้างเมืองเชียงล้านและก็เมืองหนองแส ในหกนครอิสระนี้นครหนองแสเป็นนครใหญ่ ตั้งอยู่ต่ำลงมาข้างใต้กว่านครอื่นเขา มีอำนาจยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรือง เป็นเมืองหน้าด่านอยู่ปลายแดนติดต่อกับเขตของจีน พลเมืองมีนิสัยเป็นนักต่อสู้มีความกล้าหาญเข้มแข็งทรหดอดทนยิ่งกว่าไทยนครอื่นๆ เป็นคนที่มีความสามารถในเชิงชิงชัยทั้งชายและหญิง เพราะว่าต้องรบทัพจับศึกต่อกรกับพวกปัจจามิตรอยู่เสมอๆต่อมาในรัชกาลที่สามแห่งนครหนองแส ซึ่งมีพระเจ้าขุนหลวงคลองลาชัย พระองค์เป็นกษัตริย์ทรงนามเลื่องลือสามารถทั้งในการศึกษาการปกครอง ได้รวบรวมหกนครอิสระเข้าไว้ ในพระบรมเดชานุภาพ และสถาปนาอาณาจักรไทยเป็นมหารัฐใหม่ โดยใช้นามตรงว่าไทยตามนามของชาติ ไม่เรียกว่าชาติอ้ายลาวดังได้เคยเรียกกันมาแต่ก่อน ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุข ทั้งทรงสนพระทัยในการศึกษาและการศาสนาไปพร้อมๆกัน มีจินตกวีแห่งแต่งเป็นกลอนยอพระเกียรติไว้ว่ารัชกาลของพระเจ้าขุนหลวง เป็นเวลาที่วิชาทั้งคดีโลกและคดีธรรมมีความรุ่งเรือง ในนครหนองแสนั้นมีชายสามคน เกิดในวันเดือนปีและฤกษ์เดียวกัน ก็คืออินทราวุธ ศักดาวุธและเดชาวุธ ชายทั้งสามคนนี้เป็นลูกของตระกูลคฤหบดี ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เขาแต่ละคนนั้นมีลักษณะตื่นตัวตื่นใจมาตั้งแต่ วันเดียงวัยเดียงสา รู้จักปรับตัวเองให้เหมาะแก่สังคม มีความเห็นร่วมกันว่ามนุษย์เรานั้นเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วจะไม่มีสิ่งใดพาไปสู่โลกหน้าได้เหมือนคุณวุฒิและก็คุณธรรม ผู้ที่มีคุณวุฒิกับคุณธรรมอยู่ในใจ ย่อมเป็นเจ้าของแห่งสิ่งทั้งปวง และมีคุณวุฒิกับคุณธรรมเป็นเพื่อนไปทุกคนทุกแห่ง ตราบใดคนมีคุณวุฒิกับคุณธรรมอยู่เบื้องบนตราบนั้นปวงชนก็ ยอมรับปฏิบัติตามทุกอย่าง ถ้าหาไม่แล้วปวงชนแม้แต่ชั้นมิตรก็คิดจะเอาใจออกห่างเช่นนี้แล้ว จึงแต่ละคนก็ได้ตั้งใจศึกษาศิลปวิทยา ทั้งในทางคดีโลกและทางคดีธรรม จนเรียนรู้ให้เข้าใจและก็เรียนทำให้เกิดความชำนาญไปพร้อมกัน ว่าที่จริงแล้วเขาทั้งสามคนนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นบัณฑิตในหมู่บัณฑิตทั้งหลาย ว่าโดยด้านการศึกเขาแต่ละคนนั้นเป็นผู้ชำนาญในการยุทธ รู้จักเลือกรบ แล้วก็รู้จักใช้ศัสตราวุธ รู้จักรักษาลำเลียงของตน ในขณะที่ตัดลำเลียงข้าศึกรู้จักวิธีลุกวิธีลับวิธีถอย วิธีซ่อนกล เชี่ยวชาญในการสะกดรอย แม้ข้าศึกจะสวมเกือกก็สามารถสะกดรอยตามจับเอาตัวมาได้ เชี่ยวชาญในกลศาสตร์แม้ใครๆจะแสดงกโลบายเท็จจริงอย่างไร ก็รู้เท่าทันได้ทั้งสิ้นเชี่ยวชาญในมารยาศาสตร์ สามารถล่วงรู้มารยาเล่ห์เหลี่ยมของคนทุกชั้น และเชี่ยวชาญในภาษาสัตว์น้ำสัตว์บก สามารถฝึกหัดให้สัตว์ทำจารกรรมได้ ก็นับว่าเป็นคนที่มีความองอาจกล้าหาญ สามารถรบทัพจับศึกต่อกรกับศัตรูหมู่ปัจจามิตรได้ดีเยี่ยม เป็นกำลังของประเทศชาติบ้านเมือง เป็นที่เกรงขามของข้าศึก และก็เป็นที่อบอุ่นเย็นใจของอาณาประชาราษฎร เป็นผู้ที่ร่วมชาติได้ดีประชากรที่ดีของชาติคนหนึ่ง ในสมัยที่โลกเกิดมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปทั้งด้านด้านวัตถุด้านจิตใจ ชวนให้ไพร่ฟ้าประชาชนเยาวชนลูกหลานทั้งชายหญิงโน้มเอียงหนักไปทางด้านวัตถุนิยม ยั่วยุใจเขาให้ตกต่ำประพฤติไปตามอำเภอใจของตนซึ่งเป็นอำเภอใจค่อนข้างเลวทราม เมื่อพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรเห็นพฤติกรรมดังนั้นแล้ว จึงทรงรำพึงถึงวิธีการอันจะต้องแก้ไขว่า สรรพสมบัติอะไรจะประเสริฐเท่าปัญญานั้นไม่มี เพราะปัญญาเป็นสมบัติติดตัวจะซื้อขายจ่ายแจกไม่ได้ แม้ใครจะแย่งชิงเอาไปก็ไม่ได้การเรียนรู้การเรียนธรรม ทำให้เกิดปัญญาและปัญญาส่งผล ให้คนประพฤติดี ทำให้ได้รับตำแหน่งหน้าที่ดีตำแหน่งหน้าที่ดีก็ช่วยให้เกิดทรัพย์ ทรัพย์หนุนให้ประพฤติธรรม มีความสะดวกถ้าไม่มีในผู้ใดผู้นั้นก็ไม่ผิดอะไรกับคนบอด มีลูกที่ไม่เฉลียวฉลาด และไม่อยู่ในทางธรรมจรรยา จะได้รับผลเป็นคุณประโยชน์อะไรเล่า เปรียบเหมือนมีตาแต่พิการมัวมืด ซึ่งมีไว้ให้รำคาญเท่านั้นเอง ไม่มีลูกมีแต่ตาย ดีกว่ามีลูกที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่เป็นลูกที่โง่ทื่อ ในลูกสามชนิดนี้ควรเลือกเอาเองอย่างที่หนึ่งกับที่สองดีกว่า เพราะลูกที่หนึ่งกับที่สองให้โทมนัสเดือดร้อนเพียงครั้งเดียว แต่อย่างที่สามต้องให้โทมนัสตลอดกาล ลูกที่ไม่แสวงหาความรู้ไม่ขยันหมั่นเพียร ไม่มีใจอบอ้อมอารี ไม่ตั้งอยู่ในสุจริต และไม่มีความมานะกล้าหาญ ก็เป็นแต่มูดคูดของพ่อแม่ เกิดมาหาประโยชน์อะไรไม่ได้ ลูกไม่ประพฤติความดีงาม ยังไม่ควรจะจดจารึกลงชื่อบัญชีว่าลูก ผู้เป็นคนฉลาดเลย จะเรียกลูกหญิงผู้เป็นแม่ว่าหญิงหมันก็ควรกัน มีลูกที่ฉลาดคนเดียว ดีกว่ามีลูกที่โง่เง่าต้องร้อยคน ดูดวงจันทร์เถิด แม้ขึ้นมาแต่ดวงเดียว ก็กำจัดความมืดให้หายไปได้ ดาวนั้นนับสิบนับร้อย ก็หาอาจจะกำจัดความมืดให้สว่างได้เพียงพอไม่ จะนับว่าผู้ที่มีลูกหลายคนว่าเป็นคนโชคดีได้ไฉนกัน ถ้าหากลูกเหล่านั้นเป็นเหมือนทนานเปล่า เต็มอยู่ในยุ้ง ก็ได้ลูกแต่คนเดียวจะดีกว่า ถ้าลูกนั้นเป็นที่พึ่งแก่สกุล และเป็นสีสง่าแก่พ่อแม่ มีลูกที่ปราศจากความรู้คือศัตรู มีพ่อผู้สะสมหนี้คือศัตรูเหมือนกัน มีแม่ไม่ประพฤติอยู่ในความบริสุทธิ์ก็คือศัตรู มีความรู้ที่ไม่ได้ใช้ ก็เป็นเหมือนยาพิษ มิใช่ว่าลูกเกิดมาจะเป็นคนฉลาดทีเดียวก็หาไม่ คำสั่งสอนของพ่อแม่นั่นเอง จะทำให้ลูกเป็นคนดีเฉลียวฉลาด ถ้าพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนลูกของตน พ่อก็ต้องเป็นภัยลีของลูก แม่ก็ต้องเป็นศัตรูของลูก เพราะจะทำให้ลูกเมื่อเข้าสังคม ไม่ประเปรียวเฉลียวฉลาดเป็นสง่า ไม่น้อยไปกว่านกกระยางในฝูงหงส์ เมื่อพระเจ้าอยู่หัวทรงลำพึงชนี้แล้ว จึงมีรับสั่งให้บรรดาบัณฑิตทั้งหลายเข้าเฝ้า ได้มีพระราชดำรัสแก่บัณฑิตที่เข้าเฝ้าว่า อนิจจาเยาวชนลูกหลานเผ่าพันธุ์ของเรา เมื่อเขาปล่อยเวลาทั้งกลางวันกลางคืน ให้เปล่าบุญคุณประโยชน์ ไม่ได้ศึกษาหาความรู้และก็เรียนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็อยู่ในหมู่ปราชญ์มีแต่จะจมลงไปทุกที เหมือนกับคนที่ตกลงอยู่ในปลัก เมื่อเป็นเสียอย่างนี้จะทำประการใดดีล่ะ เยาวชนลูกหลานของเราจึงจะเฉลียวฉลาดดีงามได้ อย่าลืมคติปราชญ์ที่ว่ากินนอนกลัวแล้วก็สืบพันธุ์ คนกับสัตว์มีเสมอเท่าเทียมกัน แต่คนจะมีภาวะดีวิเศษกว่าสัตว์ก็อยู่ตรงที่ความดี หากว่าคนปราศจากความดีเสียแล้ว ก็เสมอเหมือนกับภาวะของสัตว์นั่นเอง ท่านผู้ที่เป็นบัณฑิตทั้งหลาย เยาวชนชายหญิงลูกหลานของพวกเรา พากันเดินไปในทางที่ผิดอยู่ร่ำไป หามีความรู้ในศิลปะวิทยาแม้สักนิดเดียวก็ไม่ได้ จะมีใครบ้างในจำนวนปวงท่าน ที่มีอุบายสั่งสอนอบรมเยาวชนลูกหลานของเรา ให้กลับตัวมาเดินในทางที่ดีในทางที่ถูกที่ชอบ เหมือนกับเขาได้เกิดมาใหม่ ดูเอาเถอะแก้วกระจก ถ้าอยู่ใกล้ทองคำ ก็จะได้แสงจับเป็นเลื่อมพลายคล้ายมรกต แม้คนโง่เขลาได้อยู่ในสมาคมของนักปราชญ์ ก็อาจจะเป็นคนเฉลียวฉลาดได้บ้าง มีบัณฑิตผู้หนึ่งชื่อว่าวิทยาวุฒิ อยู่ในท่ามกลางบัณฑิตสภา กราบทูลขึ้นว่าขอเดชะ มีบัณฑิตอยู่สามท่าน คืออินทราวุธ ศักดาวุธ และเดชาวุธ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในทางการเรียนรู้และเรียนธรรม ถ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ก็สามารถที่จะสั่งสอนอบรมเยาวชนชายหญิง ลูกหลานของเราชาวนครหนองแส ให้ดำเนินในทางที่ดีตามพระราชประสงค์ได้ พระเจ้าค่ะ เพราะสัตว์ผู้ดำรงในมนุษยชาติ ย่อมเป็นสัตว์ที่เชื่อง และมีสมรรถภาพอยู่ในตัว เมื่อได้รับการศึกษาอบรมให้ถูกที่แล้ว ก็จะเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุด แต่ถ้าได้รับการศึกษาอบรมไม่พอหรือผิดที่แล้ว ก็จะเป็นลูกหลานว่านเครือของโลกที่โหดร้ายยิ่งทีเดียว พระเจ้าค่ะ พระเจ้าอยู่หัวทรงพอพระราชหฤทัย จึงทรงมอบให้เป็นภาระแก่บัณฑิตทั้งสาม เป็นผู้สั่งสอนอบรมเยาวชน และมีกระแสรับสั่งว่า วิสัยคนมีปัญญาใช้เวลาศึกษาศิลปะวิทยา และโคลงฉันกาบกลอน แต่คนโง่เขลาชอบใช้เวลาประพฤติชั่ว พอใจแต่กินกันนอนเล่นการพนัน ก่อการทะเลาะวิวาท เมื่อกระทบเหตุอันน่าสลดและน่ากลัว ก็สลดวันละพันหน ตกใจวันละร้อยหน แต่ผู้ที่มีปัญญาหาสะทกสะท้านหวั่นไหวไม่ ดังนั้นคนโง่จึงควรได้รับการศึกษาอบรม ดูเถิดบรรพตที่อยู่อาศัยอยู่ทางทิศตะวันออก ย่อมได้รับแสงสว่างของดวงอาทิตย์ก่อน แม้คนโง่และปราศจากความดีก็เช่นเดียวกัน ถ้าอยู่ใกล้ชิดบัณฑิตแล้ว ก็จะได้รับรัศมีแห่งความฉลาดและความดี ขอให้เจ้าทั้งสามเป็นผู้สั่งสอนอบรมเยาวชนชายหญิง ให้ได้รับความเฉลียวฉลาดและความดี อาจจะเป็นบุญคุณประโยชน์แก่ตัวเขา และแก่ประเทศชาติบ้านเมืองด้วย แล้วก็มีกระแสรับสั่งอีกว่าบรรดาของมีค่าทั้งหลาย จะหาสิ่งไรมีค่าเกินวิชาความดีหรือจรรยาที่ดีไม่ได้เลย ทรัพย์อื่นๆนั้นอาจจะถูกลักขโมยหรือว่าลดน้อยลงด้วยการจับจ่ายใช้สอย แต่วิชาที่ดีกับจรรยาที่ดีนี้เป็นอมตะไม่รู้จักตาย ยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณขึ้น และเราจะแจกแบ่งปันให้ใครก็ได้ แม้ขโมยจะลักเอาไปก็ไม่ได้ แต่จงทราบไว้ด้วยว่า โดยเฉพาะวิชาที่ดีที่แหลมคมนั้น ถ้าไม่มีสติคอยควบคุม ปล่อย เพ่งมองแสหาความสุขแต่ในทางที่ผิดแล้ว ก็จะเป็นตัวมหาอุบาทมหาพินาศมหาจันไร ดูเถิดนักศึกษา บางเหล่าถือตัวว่าฉลาดแต่ขาดสติ ประพฤติตัวเลวทรามก่อกวนหมู่คณะให้ยุ่งเหยิงเดือดร้อนอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเขามีวิชาที่ดีที่แหลมคม และใช้วิชาดีแหลมคมไปในทางที่ผิด ซึ่งไม่มีสติควบคุมนั่นเอง ดูอีกทีบัณฑิต สถานการณ์บ้านเมืองทั้งหลายที่ได้เปลี่ยนแปลงไปนั้นเพราะการศึกษา พึงสังเกตเมื่อนักศึกษาที่มีวิชาดีแต่ขาดจรรยาดีเข้าบริหารประเทศ สถานการณ์บ้านเมืองก็จะเปลี่ยนจากปกติไปเป็นเคราะห์ร้าย ความสงบสุขของประชาราษฎรจะลดน้อยลง ความทุกข์ยากเดือดร้อนใจก็จะเกิดขึ้นมาแทน แต่นักศึกษาที่มีวิชาดีและจรรยาดีเข้าบริหารประเทศ สถานการณ์บ้านเมืองก็จะเปลี่ยนจากปกติขึ้นเป็นโชคดี ประชาราษฎรย่อมอยู่เย็นเป็นสุขสงบ ดังนั้นเพื่อป้องกันลัทธิร้าย เราจึงควรสั่งสอนอบรมเยาวชน ให้มีวิชาดีและมีจรรยาดีเป็นนักศึกษาที่แท้ เพื่อสำรวมความประพฤติให้ดีงาม สำรวมความประพฤติเพื่อปฏิบัติชอบ และถนอมปฏิบัติชอบไว้เพื่อผลคือสันติสุขของบ้านเมือง อันความจริงนั้นในโลกนี้ ไม่มีสิ่งอันใดจะเป็นความดีแก่มนุษย์ยิ่งกว่ากริยาวาจาใจอยู่ในจรรยาที่ดี ที่จะให้ไม่ทำสิ่งที่ตนคนเดียวชอบให้พยายามชอบในสิ่งที่คนดีทั้งหลายทำ และก็ทำให้สิ่งที่คนดีทั้งหลายชอบ ให้คิดดูเถิดว่า เหนือชาติทั้งหลาย ก็คือมนุษยชาติ ซึ่งเป็นชาติรับรองจรรยาดี แม้ผู้เรียนรู้จบหลักสูตรแล้วแต่ไม่มีจรรยาที่ดีก็ยังคงเป็นหลงงมงายอยู่ เมื่อเขามีจรรยาดีเป็นหลักปฏิบัติแล้ว จึงจะนับว่าเป็นผู้รู้จักรู้จบ ดังนั้น เราจึงควรอบรมเยาวชน ให้ไม่มุ่งแต่เรียนวิชาการอย่างเดียว ต้องอบรมให้ปฏิบัติจรรยาดีไปพร้อมกัน เพราะเหตุว่าวิชานำให้ผู้เรียนมีแต่ความรู้เฉลียวฉลาด ส่วนจรรยาดีนั้นนำให้ผู้ปฏิบัติมีกิริยาวาจาใจดีงาม และกิริยาวาจาใจดีงามนี่เอง แต่งคนให้เป็นคน จริงอยู่วิชาดีช่วยให้คนเลิศลอย แต่อย่าลืมวิชาดีนั่นเองอาจทำให้คนล่มจมได้ และอย่าลืมว่าความรู้เกิดแต่การเรียน มีคุณเท่ากับจานใส่อาหาร ความชำนาญเกิดแต่การปฏิบัติ มีคุณเท่ากับกินอาหารในจาน ความอิ่มใจเกิดแต่การปฏิบัติ มีคุณให้ความสุขชื่นบาน นี่บอกว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต อยู่ที่ประพฤติที่ดีงาม มิใช่อยู่ที่แต่งตัวหรูหรา และก็มีวิชาดีเท่านั้น ดังบทกลอนที่บอกว่า ผู้ใฝ่เรียนเลิศอ้าร้าง ทำจันยาเฮย ย่อมไปอยู่นานวันจักล้ม ซ้ำชอบประพฤติผันผิดจากทำนา ผลสุดท้ายต้องก้มเกตเข้ากรงขัง หากมีคำถามสอดเข้ามาว่า จะรู้ได้ยังไง รู้ได้ไฉนว่าดีชั่วหรือว่าถูกผิดเล่า เราก็ตอบได้ทันทีว่า เราทำดีทำถูกแล้ว จะรู้สึกในใจว่านี่ดีนั่นถูกควรกระทำ และจะเห็นผลสบายใจเย็นใจอิ่มใจในตัวเอง ถ้าเราทำชั่วทำผิดแล้วก็จะรู้สึกในใจว่าเนี่ยชั่วนั่นผิด และจะให้เกิดแหนงแข็งใจไม่น่ากระทำเลย ซ้ำจะเห็นผลเป็นผลความเสียใจทุกข์ใจเดือดร้อนใจในตัวเอง ทั้งนี้และทั้งนั้นผู้ทำก็จะรู้เห็นเอง ไม่ต้องไปเที่ยวถามใครทั้งสิ้น บทที่หนึ่งการเรียนรู้กับการเรียนธรรม บัณฑิตทั้งสามคืออินทราวุธ ศักดาวุธ และเดชาวุธ ขอรับพระราชทานอาสาสนองพระราชบัญชา เมื่อกราบทูลลากลับบ้านแล้ว ก็ได้ร่วมกันวางโครงการอบรมสั่งสอนเป็นโครงการห้าปี จัดวางแนวการอบรมเป็นขั้นๆ จัดการอบรมทั้งภาควิชาการ ภาคปฏิบัติการ เพื่อให้การเรียนรู้จนเข้าใจซาบซึ้ง แล้วก็ให้เรียนธรรมจนชำนิชำนาญคล่องแคล่ว เพราะเห็นว่าผู้ที่มีแต่ความรู้อย่างเดียวอาจจะเป็นคนหลงงมงายก็ได้ ต่อเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามรู้โดยคล่องตัวจึงจะนับว่าเป็นผู้ที่มีความรู้จริง บัณฑิตทั้งสามได้รับอนุญาตให้ใช้บัณฑิตยสภาเป็นสถานที่อบรม อินทราวุธนั้นเป็นผู้ให้การอบรมก่อน เมื่อเยาวชนชายหญิงมาพร้อมแล้ว ก็ได้กล่าวเปิดปรารภถึงพฤติการของโลกที่มีเป็นอยู่ต่างๆซึ่งเกิดมีเป็นข่าวกุศลบ้างอกุศลบ้าง และชักนำให้เยาวชนน้อมใจเชื่อไปตามพฤติการนั้นๆ จึงเอ่ยขึ้นว่า เยาวชนชายหญิงที่รักทั้งหลายเมื่อเจ้าแต่ละคนประสบกับพฤติการต่างๆแล้ว จงยับยั้งชั่งใจและรึกถึงพระโอวาท ที่พระพุทธองค์ทรงสอนพวกชาวกาลามชนว่า อย่าเชื่อถือตามเสียงที่ฟังตามกันมา อย่าเชื่อถือตามที่เขาเห็นว่าเป็นของเก่าแก่ อย่าเชื่อถือตามข่าวเล่าลืออย่าเชื่อถือตามที่เขาอ้างตำรา อย่าเชื่อถือตามเหตุที่ท่านนึกเดาเอาเอง อย่าเชื่อถือตามเหตุที่ท่านคาดคะเน อย่าเชื่อถือตามอาการที่ท่านนึกตรึกคิด อย่าเชื่อถือตามที่ท่านชอบใจว่าต้องกันกับลัทธิของตนเอง อย่าเชื่อถือตามที่ท่านเห็นว่าผู้พูดสมควรเชื่อ อย่าเชื่อถือตามที่เห็นว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา นี่เยาวชน พระโอวาทที่ทรงสอนพวกกาลามชน แล้วก็มีรับสั่งถึงเราด้วยดังนั้น เมื่อพวกเจ้าได้ยินเสียงอะไรแล้วก็อย่าด่วนเชื่อง่าย อย่าลืมว่าเสียงคนเราประหลาดมากกว่าเสียงสัตว์อื่น มักจะกระตุ้นให้คนเราแตกตื่นเป็นพักๆแล้วก็สงบลงเป็นคราวๆ พึงสังเกตเสียงลือ เช่นเสียงลือว่า น้ำบ่อทิพย์นั้นเกิดขึ้นที่โน่นที่นี่ดื่มอาบแล้วหายโรคภัยไข้เจ็บได้เด็ดขาด เมื่อมวลชนได้ยินเสียงลือนั้นแล้ว ผู้หลงเชื่อได้แตกตื่นไปดื่มและอาบกันอย่างล้นหลาม ครั้นเสียงนี้สงบลงได้มีเสียงลือแบบใหม่ขึ้นว่า ผู้ที่มีบุญเกิดขึ้นที่บ้านนี้เมืองนั้น ทำให้ผู้คนหลงเชื่อข่าวลือต้องแตกตื่นเป็นกระต่ายตื่นตูม พากันนำเอาเครื่องสักการะเงินทองไปบูชา เด็กที่ลือว่าเป็นผู้ที่มีบุญมาเกิด ช่วยพ่อแม่ของเด็กมั่งมีขึ้นเป็นก่ายเป็นกอง เดี๋ยวเสียงลือนี้ก็สงบซบเซาลงไปเอง ได้มีเสียงลือกระตุ้นเกิดขึ้นอีกว่า พระอาจารย์ชื่อนั้น มีความแน่จริง ให้บัตรให้เบอร์ให้ถูกจังอังผู้รับผู้มอมเมาบัตรเบอร์ก็ได้ยินข่าวลือก็ตะลีตะลานคือไปรบกวนท่านจนท่านไม่มีเวลาพักผ่อนหลับนอนท่านยังต้องพูดคำต่ำๆสูงๆ แต่ว่าพวกเขาแทนที่จะโกรธท่านกลับดีใจเอาคำที่ท่านว่าให้นั้นไปตีเป็นบัตรเป็นเบอร์เป็นหวยไปเสียเลย เมื่อเรามองย้อนหลังไปดูในสมัยชมพูทวีป ก็จะเห็นชาวชมพูทวีปเป็นคนตื่นข่าวเล่าลือเช่นเดียวกัน ดังปรากฏในมงคลทีปณีว่าดูเถิดนู่นเขาจับกลุ่มชุมนุมกันที่ประตูเมืองบ้างที่ศาลาว่าการบ้างที่สโมสรบ้างให้เงินให้ทองเป็นรางวัลแก่กัน เพื่อให้เล่าเรื่องที่เล่าลือต่างๆ ซึ่งแต่ละเรื่องกว่าจะจบได้ก็ต้องใช้เวลาถกเถียงกันถึงสี่เดือน ต่อมาวันหนึ่งมีผู้เสนอเรื่องมงคลต่อที่ประชุมว่า อะไรเป็นมงคล รูปที่เห็นเสียงที่ฟังหรืออารมณ์ที่ทราบมันเป็นมงคลใครเป็นผู้รู้จักมงคลบ้าง ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ข้าพเจ้ารู้จักมงคล รูปที่เราเห็นเป็นมงคล นายตาผู้ถือทิฏฐิมงคลเอ่ยขึ้น พึงสังเกตเถิด เมื่อเราตื่นขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ ได้เห็นนกแอ่นลมเห็นมะตูมอ่อนเห็นหญิงมีครรภ์เด็กเล็กที่แต่งตัวเรียบร้อยหม้อน้ำที่เต็มปลาตะเพียนสดม้าอาชาใน รูปที่เราเห็นเหล่านี้อย่างหนึ่งอย่างใดนี่เองคือรูปที่เป็นมงคล โปรดฟังทางนี้ก่อนปวงท่านผู้มีเกียรติ ตานี้เห็นรูปสะอาดบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง นายหูผู้ถือสุตตะมงคลแย้มพราย โปรดพิจารณาดูเถิดท่าน ถ้ารูปที่เห็นเป็นมงคลแล้ว รูปที่เห็นทุกอย่างก็จะเป็นมงคลทั้งสิ้น ครั้นแล้วก็ได้แถลงค้านว่ารูปที่เห็นไม่เป็นมงคลเลยเสียงที่เราฟังต่างหากเป็นมงคล พึงสังเกตเถิดเมื่อเราตื่นขึ้นแต่เช้าตรู่ได้ฟังเสียงว่าเจริญแล้วเจริญอยู่เต็มแล้ว ขาวใจดีมิ่งขวัญ มิ่งขวัญเจริญเลิกดียามดีมงคลดีเสียงที่เราได้ฟังเหล่านี้ อย่างใดอย่างหนึ่งนี่เองแหละที่เรียกว่าเป็นเสียงมงคล ช้าก่อนท่านผู้มีเกียรติ ช้าๆจะได้พระเล่มงามยังคิดก่อนแล้วจึงตกลงจะได้มงคลยอดชีวิต นายจิตใจถือมุตตะมงคลก็เตือนเพราะว่าหูได้ยินเสียงทั้งดีและไม่ดีทั้งชอบใจและไม่ชอบใจโปรดคิดให้รอบคอบก่อน ถ้าเสียงที่เราฟังจะเป็นมงคลแล้วเสียงที่เราฟังทุกอย่างจะเป็นมงคลทั้งสิ้น และแล้วก็ได้กล่าวแย้งว่าเสียงที่เราฟังนั้นไม่เป็นมงคลเลย อารมณ์ที่เราทราบต่างหากเป็นมงคล พึงสังเกตเถิดเมื่อเราตื่นขึ้นแต่เช้าตรู่ได้ดมกลิ่นดอกไม้ได้เคี้ยวไม้ชำระฟัน รูปคลำปฐพีจับต้องข้าวกล้าเขียวสด เหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งนี่เองคืออารมณ์ที่เป็นมงคล